สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ วังน้ำเขียวนะครับ วังน้ำเขียว จุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ สวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับผม บรรยากาศรอบๆ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตอนเช้าก็เลยมี หมอกให้เราเห็น วันนี้เรามาถึงวังน้ำเขียวแต่เช้าเลยนะครับผม จุดเช็คอินสวิตเซอร์แลนด์ แดนอีสาน ผมจะให้ดูรอบๆบรรยากาศ รอบๆบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้า ที่จุดเช็คอินสวิตเซอร์แลนด์ แดนอีสาน มีหมอกครับ มีหมอกแต่เช้า อากาศดีครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆ จุดนี้ก็สามารถเป็นจุดจอดนอนแล้วก็จุดกางเต็นท์ได้นะครับผม มีเจ้าที่ให้บริการ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงมาตรการ การเข้มงวดเกี่ยวกับ โควิดนะครับผม เว้นระยะห่างล้างมือสวมแมสทุกครั้งนะครับผม